อุ้ย หลานพี่ทำไมร้องลั่นขนาดเนี้ย ตายแล้วตะภูทำไมมานอนตรงนี้ล่ะลูกตะภูตื่นภู ภูลูก
คุณแม่
แล้วแกมานอนทำไมตรงนี้
เมื่อคืน ลูกภูร้องเสียงดังทั้งคืนเลยครับ ลิลลี่เขานอนไม่หลับภูเลยพาลูกมานอนข้างล่างครับ
ฮะ
คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิง
ว่าไงจอย
คุณหนูร้องใหญ่เลยค่ะสงสัยจะหิวนมมากนะคะ
แล้วสายป่านนี้แล้วทำไมแม่มันถึงไม่มาให้นมลูกอีกอะภูฮะ
จะร้องอะไรกันนักหนาเนี่ยเสียงดังโวยวายโอ๊ย
ทำไมเพิ่งตื่น สายเอาป่านนี้แล้ว เธอเป็นแม่ภาษาอะไรอะถึงปล่อยให้ลูกร้องไห้หิวนม
โอ๊ยคุณแม่คะ ลี่ก็เอานมใส่ถุงในตู้เย็นแล้วไงคะก็แค่เอาออกมาอุ่นใส่ขวดก็ป้อนกันไปสิคะ
นี่เธอต้องออกไปทำงานนอกบ้านหรือไงถึงให้ลูกกินนมจากขวดทำไมไม่ยอมให้เข้าเต้า
คุณแม่ถามแบบนี้หาเรื่องลี่หรือไงคะ
แม่ครับ ใจเย็นก่อนนะครับแม่
แกจะให้ฉันใจเย็นแล้วก็เลี้ยงหลานไปแล้วปล่อยให้แม่มันเป็นเจ้าหญิงกินนอนไปวันๆอย่างนั้นเหรอฉันเย็นไม่ไหวแล้วนะ
ก็ถ้าคุณแม่ไม่ไหวคุณแม่ก็จ้างพยาบาลสิคะ ทำไมไม่จ้างกันอีกอะภู
นี่หล่อน ถ้าดูว่าตัวเองเนี่ย เลี้ยงลูกไม่เป็นเลี้ยงลูกไม่ได้ก็หัดคุมกำเนิดสิ ไม่ใช่คลอดออกมาแล้วเป็นภาระคนอื่น
นี่คุณแม่ว่าลี่อยู่เหรอคะ
หมากับแมวนะมันยังมีความเป็นแม่มากกว่าเธออีกลิลลี่
คุณแม่
โอ๊ย ฉันอยากจะบ้าตายจริงๆอะไรกันเนี่ยตะภู
โอเคโอเค ครูจัดการทุกอย่างได้ครับแม่ไม่เป็นไร
จัดการอะไรไม่เคยเห็นจัดการอะไรได้เลย
ทำไมพี่ถึงไม่บอกแก้วก่อนล่ะคะว่าบ้านที่หาพยาบาลพิเศษมาเลี้ยงเด็กอ่อนคือบ้านของคุณหมอน้ำฝน
อ้าวทำไมล่ะ
คือว่า
ฉันจะกอดเธอไว้ ด้วยความห่วงใย